สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Do You Know by ECT อยู่กับดิฉันเหมือนเคยค่ะ จิราหมวยสวยปุดปุดอะและสำหรับวันนี้นะคะ รายการของเราขอเสนอตอนบอกความจริง <laughs> คุณผู้ชมทางบ้านคะภาพเมื่อต้นรายการนี้เป็นภาพที่น่าเศร้าสลดมากเลยค่ะ ศพของคุณตะวันค่ะ พิธีกรร่วมของดิฉันเองเธอถูกฆาตกรรมเมื่อคืนวานนี้ ซึ่งจากเหตุการณ์นี้นะคะ เราก็ได้ผู้ต้องสงสัยสองท่านค่ะ ซึ่งเขาเนี่ยยังปฏิเสธนะคะว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของคุณตะวันในครั้งนี้ เอาเป็นว่าวันนี้เราขอเชิญเขาทั้งคู่มาพูดคุยกันในรายการเลยดีกว่าค่ะ ขอเชิญค่ะ สวัสดีค่ะ คุณประเสีย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณชนิแนน
สวัสดีค่ะ
เอาละค่ะ คุณผู้ชมทางบ้านอาจจะยังไม่ทราบนะคะ ความสัมพันธ์ของเขาทั้งคู่กับคุณตะวันค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะเล่าให้ฟังนะคะ คุณประเสีย
ครับ
คุณมีหน้าที่เป็นตากล้องของรายการเราใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
และนอกจากนั้นคุณประเสียก็ยังเป็นแฟนหนุ่มของคุณตะวันด้วยค่ะ ใช่ไหมคะ
ครับผม
เอาล่ะค่ะ ส่วนคุณชนิแนนนะคะ
ค่ะ
คุณชนิแนนเนี่ยเป็น makeup artist นะคะของรายการเราค่ะ และนอกจากนั้นเธอเนี่ยก็ยังเป็นเพื่อนรักของคุณตะวันด้วยใช่ไหมคะ
เพื่อนรักเหรอครับวันนั้นเขาเห็นเขายังทะเลาะกันโหวกเวกโวยวายอยู่เลยครับ
ใช่ค่ะ
จริงเหรอคะเขาทะเลาะกันเหรอคะ
วันนั้นฉันเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ฉันกลับมารักกันเหมือนเดิมแล้ว
รักกันเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
นั่นแหละครับผมว่าน่าเป็นเหตุจูงใจให้เขาฆ่าคุณตะวันแน่นอน
จริงเหรอคะมันก็มีมูลนะคะ
ไม่มีทางค่ะ ฉันไม่มีทางฆ่าเขาแน่นอน เขาเป็นเพื่อนรักของฉันนะคะ เขาเป็นเพื่อนฉันมาตั้งแต่อนุบาลเลยนะคะ ไม่มีทางแน่นอนค่ะ
คุณนั่นแหละทำแน่
คุณนั่นแหละค่ะเป็น
เป็นยังไง
ๆคุณ
คนทำ
กันคะเหตุการณ์มันเป็นยังไง
นั่นแหละ
คุณนั่นแหละค่ะ
กันคะ
คุณนั่นแหละ
คุณนั่นแหละค่ะเป็นคนทำ
เดี๋ยวเรา
ฉันมั่นใจ
อ่า อ่าอย่าอย่าเพิ่งเถียงกันนะคะ อย่าเพิ่งเถียงกัน ไหน ฮะ เสียงอะไรน่ะ เสียงอะไรเฮ้ยทีมงานคะไหนดูหน่อย เสียงอะไรอ่ะ ภาพอะไรอ่ะ เสียงอะไร ตะวัน
ตะวัน
ฉันเอง
ตะวัน
ตะวัน
นั่นผีตะวันเหรอ
ใช่ ที่ฉันมาวันนี้ ฉันอยากให้พวกเธอช่วยฉันน่ะ
ช่วย
ช่วยอะไร
ช่วยอะไรล่ะตะวัน
ตะวัน ช่วยอะไรเหรอ
ฉันอยากให้พวกเธอบอกความจริงกับฉัน ว่าใครเป็นคนฆ่าฉันน่ะ
ตะวัน เออใจเย็นๆนะ เป็นว่าไหนเธอลองเล่าเหตุการณ์วันนั้นให้ฉันฟังหน่อยสิ
ได้ ฉันจะเล่าให้พวกเธอฟังเอง เรื่องมันก็มีอยู่ว่า
ในวันนั้น เราจัดรายการกันอย่างปกติ ตั้งแต่เตรียมสคริปต์ แต่งหน้า เตรียมพร้อมทุกอย่าง และฉันกับหมวย
สวัสดีค่ะ
ก็ดำเนินรายการตั้งแต่ต้นจนจบ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Do You Know by ECT ค่ะ
เราก็คุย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 กันไปเรื่อยๆ
สำหรับวันนี้รายการ
คุย
Do You Know by ECT ของเราก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ
คุย คุย แล้วก็จบรายการ
เออตะวันเดี๋ยวเรากลับก่อนนะ
จากนั้น หมวยก็ขอตัวกลับบ้านไปก่อน
เดี๋ยวต้องรีบไป นัดแม่เอาไว้
หลังจากถ่ายรายการเสร็จนั่นเอง
เออนั่นแหละไปแล้วอย่าลืมโทรศัพท์เออเห็นวางอยู่ลืมทุกทีเลย
ฉันก็ไม่ได้อะไรหรอกนะแต่หมวยก็บอกว่า
โอเค
อย่าลืมบีบโทรศัพท์นะ
มารับ
ฉันก็โอเคน่ะ
ไปกันไปไปกลับบ้าน
มีงานเก็บของนะครับ
เดี๋ยวฉันจะบีบเอง
เบลฝากหยิบของไอ้สมุดมาหน่อยจ้าสมุด
ก่อนที่ฉันจะไปหยิบนะ
จ้า
ฉันก็นั่งอ่านสคริปต์ก่อนนะ
หนังสือ
เพื่อรอประเสียแฟนของฉันน่ะนะ
ตาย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 
แต่ว่านะ ฉันก็เดินไปหยิบโทรศัพท์นั่นแหละ <laughs> ฉันอะชอบกินกาแฟ ฉันจำได้นะ ว่าวันนั้นน่ะ ประเสียเนี่ยชงกาแฟให้ฉันกิน แต่ว่าประเสียน่ะต้องไปเก็บของอะไรของเขาก็ไม่รู้
ใช่ให้ตะวัน
เขาก็ฝากกาแฟให้ชนิแนน เพื่อนรักของฉันนั่นเองนั่นแหละ
เออ
เอามาให้ฉันกิน
ขอบใจนะชนีแนน
ชนิแนนก็เดินเข้ามา แล้วก็วางกาแฟให้ฉันกิน
เธอฝากมาให้
ขอบใจนะจ๊ะ
ฉันก็กิน กิน กิน แล้วก็เป็นอย่างที่เห็นในภาพตอนแรกอะ
ฮะ คุณประเสียคะ
ครับ
จากคำบอกเล่าของผีตะวันเนี่ย คุณใช่ไหมคะที่เป็นคนชงกาแฟให้เขา
ใช่ครับ
แล้วคุณก็ทำอย่างนั้นประจำด้วยใช่ไหมคะ
ผมก็ชงให้เขาทุกวันนะครับ
ถ้าอย่างนั้น คุณประเสียก็มีโอกาสมากที่จะใส่ยาพิษลงไปในแก้วกาแฟให้คุณตะวัน
ใช่แน่ๆต้องเป็นเขา
ใช่
คุณ
แน่
ไหมคะ
อย่ามาใส่ความผมนะ
ดิฉันไม่ได้ใส่ความค่ะดิฉันฟังความจากผีคุณตะวันไงคะ
ผมก็ชงกาแฟเขาทุกวันนะถ้าเกิดผมคิดจะฆ่าเขาทำไมผมไม่ฆ่าเขาตั้งนานแล้วครับ
ๆนั่นไงคะ คุณบอกคุณจะฆ่าเขาคุณต้องเป็นคนทำแน่ๆคุณต้องเป็นคนทำแน่
ผมเป็นแฟนเขาผมจะฆ่าเขาทำไมครับ
โอ้ยอย่าเพิ่งเถียง
แล้วรู้ไหมที่เขาพูดแบบนี้เพราะอะไร
อะไรคะ
คนสุดท้ายที่หยิบแก้วกาแฟนั้น ก็คือคุณไง คุณชนิแนน
ๆ อย่ามากล่าวหากันนะ
นี่คุณกำลังจะบอกว่า
วันนั้นน่ะคุณหยิบแก้วกาแฟให้คุณตะวันไง
อ่ะ วันที่คุณเนี่ยจะพูดอย่างนี้คือคุณจะบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนฆ่าคุณตะวันใช่ไหมคะ
ผมไม่ได้บอกเขาเป็นคนฆ่า แต่เขาแหละ
เออแต่ก็จริง
ที่หยิบแก้วกาแฟเป็นคนสุดท้ายให้คุณตะวัน
ใช่ ฉันเป็นคน
เขาแหละน่าสงสัยที่สุด
ฉันเป็นคนหยิบแก้วกาแฟคนสุดท้ายก็จริง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทะเลาะกันค่ะอะค่ะ ว่าไงคะ
แต่ตอนนั้นฉันหยิบมาให้คุณตะวันที่นี่จริงๆ แต่ว่าระยะเวลามันก็เป็นแบบระยะเวลาสั้นๆ ฉันไม่มีทางยาพิษใส่ไปในแก้วแน่นอน เขานั่นแหละเป็นคนทำแน่ๆ เขาเป็นคนชงกาแฟ
ระยะเวลาแค่นั้นคุณก็ใส่ยาพิษลงไปได้แล้ว
คุณชงกาแฟนาน
เออ
คุณไม่ต้องมา
มากคุณเป็นคนทำแน่
โยนความผิดให้คนอื่น
อย่าอย่าทะเลาะกันค่ะไม่ต้องเถียงกันค่ะไม่ต้องเถียงกันค่ะ คุณผู้ชมทางบ้านค่ะคุณจะเลือกเชื่อใครคะระหว่างคุณประเสีย และคุณชนิแนน ใครเป็นคนพูดความจริงกันแน่
ๆคุณเป็นคนทำแน่ๆ
คุณนั่นแหละชนิแนน
คุณแน่ๆคุณนั่นแหละเป็นคนทำคุณแน่
คุณไม่ต้องมาใส่ความโยนความผิดให้ผมเลยชนิแนน
เออหยุดหยุดก่อนค่ะหยุดก่อนค่ะไม่ต้องเถียงกันค่ะ เอาเป็นว่าคุณทั้งคู่เนี่ย ล้วนก็มีเหตุจูงใจในการฆ่าคุณตะวันใช่ไหมคะ
เหตุจูงใจอะไรของคุณ
เหตุอะไร ไม่มีแน่นอนค่ะ
มีสิคะ
อะไรเหรอคุณ
ดิฉันเนี่ยได้ข่าววงในลับสุดยอดสุดๆเลยค่ะ เขาบอกว่าคุณประเสีย ถึงคุณเนี่ยจะเป็นแฟนหนุ่มของคุณตะวันก็จริง แต่ตอนนี้คุณกำลังคิดนอกใจคุณตะวันใช่ไหมคะ
คุณเอาอะไรมาพูดอะครับเนี่ย ผมเนี่ยคิดนอกใจเขา ผมคบเขามาตั้งเจ็ดปี ผมรักเขามาก ของขวัญวันเกิดผมก็ซื้อให้เขาทุกปี ผมไม่เคยลืมหรอก ผมจะไปฆ่าเขาทำไมครับ
คุณจะไปฆ่าเขาทำไม แต่ว่าที่คุณคิดนอกใจเขาเนี่ย คุณเนี่ยแอบมีกิ๊กอยู่นานแล้วใช่ไหมคะ แล้วที่สำคัญกิ๊กของคุณคนนั้นอ่ะ ก็คือคุณไงคะ คุณชนีแนน ดิฉันได้ข่าวมาว่าคุณสองคนเนี่ยแอบคบหากันมาหลายปีแล้ว โดยที่คุณตะวันเนี่ยไม่ทราบเลย
ไม่ใช่แล้วล่ะค่ะ คุณได้ยินข่าวมาผิดแล้วล่ะค่ะไม่มีทางค่ะฉันไม่มีทางไปคบกับเขาแน่นอนละค่ะ
ใช่ คุณเอาที่ข่าวที่ไหนมาพูด ผมก็ไม่มีทางคบกับเขาเหมือนกัน
ไม่มีทางแน่ฉันก็มีแฟนของฉันอยู่แล้ว ฉันจะไปคบกับเขาทำไม
ใช่ ผมไม่มีทางไปชอบเป็นคนหน้าขาว
และฉัน ไม่มีทาง
ใส่แว่นเตอะตะ
เฮ้ ยคุณมีตา
โอ้
ฟันกระต่าย
ได้ป่ะ
โอ้ยหยุดหยุด
ขนาดนี้หรอก
มีตาได้ป่ะ
หยุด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 ก่อนนะคะ ไม่ต้องเถียงกันไม่ต้องเถียงกันค่ะ เรามาพูดคุยถึงเหตุการณ์เมื่อคืนวานนี้ค่ะอย่าเพิ่งเถียงกันเรื่องนี้เลยนะคะ
ก็ผมบอกไงเขาเป็นคนสุดท้ายหยิบแก้วกาแฟเขานั่นแหละที่เป็นคนฆ่า
เขานั่นแหละเป็นคนชง เขาเป็นคนทำแน่
คุณนั่นแหละเป็นคนฆ่า คุณไม่ต้องมาชี้หน้าด่าผมเลยนะ
เออหยุดหยุดบอกให้หยุดหยุดหยุดก่อนนะคะเออคุณผู้ชมคะรายการเราเริ่มจะวุ่นวายแล้วค่ะ เอาเป็นว่าไม่ต้องถามสองคนนี้แล้วค่ะ เราไปถามผู้รู้กันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะ
ผลจากทางนิติเวชระบุว่า ผู้ตายขากรรไกรยังไม่แข็ง แต่ม่านตาเริ่มปิดตัวลงแล้ว ดูจากอุณหภูมิภายในร่างกายที่เริ่มลดลง แสดงว่าเสียชีวิตมาประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาที โดยปกติแล้วตัวผู้ตายจะต้องซีด แต่ริมฝีปากกับเล็บกลับมีสีม่วงอมชมพู แสดงว่าผู้ตายจะต้องโดนสารโพแทสเซียมไซยาไนด์ซึ่งปะปนอยู่ในกาแฟของผู้ตายนั่นเอง แต่ในความจริงแล้ว คุณทั้งคู่ไม่ใช่ผู้ร้าย เพราะว่าผู้ร้ายไม่ได้จับแม้แต่ก้าวกาแฟเลยด้วยซ้ำ ผลจากการตรวจสอบสิ่งของต่างๆในสถานที่เกิดเหตุนั้น เราพบว่า มีสารพิษปะปนอยู่ที่โทรศัพท์มือถือของผู้ตายในปริมาณมาก และจากคำบอกเล่าเรื่องราวความเคยชินของผู้ตาย ผู้ตายจะต้องดื่มกาแฟหลังถ่ายรายการเสร็จ และชอบใช้นิ้วมือเช็ดขอบปากแก้วก่อนดื่มทุกครั้ง ซึ่งมีคนคนหนึ่งที่เห็นพฤติกรรมนี้อยู่ตลอด และยังเป็นคนคนเดียวกับที่โทรเข้าโทรศัพท์เบอร์ล่าสุดของผู้ตาย เพื่อให้ผู้ตายสัมผัสโทรศัพท์มือถือที่มีพิษเปื้อนอยู่ เขาคนนั้นก็คือ คุณหมวย คุณนั่นแหละ คุณเป็นผู้ร้าย เพราะมีเพียงคุณที่ได้ใกล้ชิดและสัมผัสมัน และเรายังพบถุงมือยางที่เปื้อนสารพิษในกระเป๋าของคุณด้วย
อ้าวพิธีกรหายไปแล้วล่ะ
เออใครของเขาเนี่ย
แหม พอความจริงเปิดเผยหน่อยนะรีบเพ่นแนบไปเลยนะ
ใช่ ผมคิดไว้อยู่แล้วชี้แนวนะคุณเนี่ยไม่เป็นคนทำ
เหรอนี่ในรายการเมื่อกี้ยังใส่ความฉันอยู่เลยไปเลยนะไปเลยนะออกไปเคลียร์ข้างนอกเลยนะ
ทำไมคุณต้องตบผมด้วยเนี่ย โอ้ตัวเองเราขอโทษนะ
ไปเลยนะ ไปเลยนะแหม
ในที่สุดเราก็ได้รักกันเปิดเผยสักทีนะจ๊ะที่รัก
ฉันกะไว้แล้วว่าคุณหมวยอ่ะต้องเป็นคนฆ่าฉันแน่ๆเพราะเห็นฉันขาวกว่าสวยกว่าเอ๊ะกว่าอึมกว่าไม่ใช่ แต่ยังไงนะก่อนที่ฉันจะไปเกิดฉันขอทำหน้าที่พิธีกรครั้งสุดท้ายด้วยเถิด สำหรับรายการ You Know by ECT ในวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่เทปหน้านะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
โพแทสเซียมไซยาไนด์ ชื่อเรียกอื่น ไซยาไนด์ ไซยาไนด์ออฟโพแทสเซียม โพแทสเซียมซอลต์ สูตรโมเลกุล เค ซี เอ็น น้ำหนักโมเลกุล หกสิบห้าจุดหนึ่งสอง คุณสมบัติมีสีขาวลักษณะเป็นผงดูดความชื้น มีกลิ่น brittle almond การทำงานเมื่อโดนสารพิษไซยาไนด์เข้าไป เอนไซม์ในกระแสเลือดจะไม่ทำงาน แทนที่ตัวจะซีดกับมีสีเลือด และปากจะมีกลิ่นแอลมอนด์ การช่วยเหลือให้ผู้ที่ได้รับสารกินโปรตีนเข้าไปทันที และรีบนำตัวผู้ป่วยส่งโรงพยาบาล